เอาเดี๋ยวอัน 31เอาแต่อัน41
เออ นั่นแล้วเห็นบ่ วันนี้ก็มาตามแนวทาง พระธุดงค์จากถ้ำครับ FC ครับ โอ้ต้นไม้ล่ม นะครับเนาะ ฝนตกแห้งน้ำท่วมต้นไม้ล่มครับ FC ครับ เอาแนวทางของพระธุดงค์จากถ้ำวันนี้จะได้ตัวไหน FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ สูตรบนครับวิธีบนเม็ดเดียวนะครับเนาะ ไปฟัง งวดที่ผ่านมาไม่ได้มาตามโค้งสุดท้ายให้กับ FC ไม่ทราบว่าของปู่ท่านเข้าไหม ปกติแล้วเข้าโค้งสุดท้ายอยู่เป็นประจำครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมไปตาม ไปหาปู่ครับ FC ครับ
เอาถึงได้บ่ถือจักบาทว่าซั่น
อ่า
โอ
โอ้้ ลูกศิษย์ลูกหา
ทางจันทน์กรุงเทพ
ปาโถ
เออ
เขาเจ้าถือผู้ละ ตั้งว่า 80,000 90,000ผู้ละ
โอ
โอ
แสนเจ้าของบ่
้
้
ได้หยังจักเม็ดตัวนี้แหม
ให้ลูกปู ปาโทปาโท
โอ้ยน่าเกลียด
โอ้
ปาดตรงตรง
โอ้โอ้
เอา
ตัวล่างความ
เออ
จำพ่ออันพ่อใหญ่ไหวว่าเบิ่งซื้อเสียก็พ่อใหญ่ไหว
ต้น
ไปซื้ออีกทีเดียวนี้ว่าหัน
เอากระซื้อไอ้
โอ้
เหมือนร้อยหนึ่ง
ว้าย
ลองเบิ่งซื้อ
มันอดบ่ไหวบ่ปู
บอกว่าอย่าซื้ออย่าซื้อว่ะ
บ่อัน บ่ซื้อบ่เอาเดี๋ยวอัน 31เอาแต่อัน41
เออ
โอ้
นั่นแล้วเห็นบ่
ย
โอ้ยเบิ่งเอาเด้อ FC ครับนี่
เอากันกูเสียพ่อใหญ่ไหวนี่กูบ่ได้เสียดอก
อ่า
138 4131เนี่ย
เงินร้อยนี่วัน อืม
โอ้ย
โอ้ยน่าเกลียดให้ว่าซั่นดอก
นักล่างความเลย
นักล้างตั้งหากอีกบาทนี่
ปาดโท
เห็นบ่เห็นบ่ FC เอ้ย
อ่า
หามบ่ฟังหามบ่ฟัง
อืม อืม
ว่าเจ้าของเฮ็ด
เอาอันนี้คืองวดที่ผ่านมาเด้อครับเด้อ
เอา
FC ครับผม
ลองเบิ่งจักร้อยเบิ่งกันน่าวะ
นั่นเห็นบ่
อ่า
ลื่นพ่อใหญ่ไหวกันน่าวะ
อ่า โอ้
41ตัวเดียว ร้อยเดียวดอกว่า
โอ
อืม้
ยเนาะ
เอาโอ้เสียความพ่อใหญ่ไหวนี่
อืม อ่า
บ่เสียเงินมีแต่สิได้เงิน
อ่า
ไอ้ตัวเต็มมันเด้นี่
ชุดเต็ม
มัน
ชุดเต็มเลย
ชุดเต็มแต่ว่ามันก็ห่างเงินคันแยกออกมันก็ เลข หน่อยๆตัวนึงเด้ หน่อยหางนึง
890ทนตัวนี้
คันเฮาอัน
เลขกันนี่มี890ทนนี่ไหมสามตัวนี่ไหม
อ่ะ ตัดออกที
มี
เออ
คัน
80 90
พ่อนี่แม่สามตัวไหม
98 88 99
เออ890เท่านั้นเนี่ย
อื
เรียกว่าหลายหางเด้
โอ
ม
แต่ว่า
้
ชุดเต็มมันซื่อๆเด้นั่นเอามาให้เบิ่ง
โอ
อ่า
นั่นน่ะ
้
ขยายออกให้ชุดเต็มเอาตรงๆเลยเตี้ย
เอา890ตัวเดียว
หา
อ่า
มื้อเจ้าเขียนเอาเลย เพราะมันนั่นบ่หลายตัวนะ
อืม
อืม อืม ก็เลขล่างก็มี14 24 44
มีเท่านั้น
ล่าง
มีสามหางเท่านั้น
เออ
โอ้ยว่างหัน
อืม
<laughs> ลื่นไปเยอะไหว
อ่า โอ้
เสียแล้ว
อืม
ไปซื้อกัน
เอาร้อยเดียวดอกก่อนดอก
บ่ซื้อบ่ซื้อตัวที่31บ่เอาแต่41ที่
เอาแต่ทีหนึ่งเดียวเนาะว่ามันนั่นนั่นก็เลยว่า มันก็เฮ็ดได้ บ่หลายตัวลองเสี่ยงเบิ่งนะว่า
เออ
จักร้อยก็ได้
โอ้ย
อืม
เอา สามตัวนี้คือ890ตัวเดียวนี่ละ
อืม
อืม
มันติเป็น
เออ
ไอ้แยกออกมันตีบ่หลายตัวนะบ่หลายหาง แต่ว่าตัวเต็มมันออกมาให้
เออตัวเต็ม
เบิ่งซื่อๆไอ้นี่ นี่ตัวเต็มมัน
อ่า
อันเลขล่างนี่วงกลมตัวใดปู
เรียกร่างไอ้ ตัวเก่าเนี่ย
14นี่
แมน
อืม
ว่างหันมัน41เด้
เออ
โอ้นว่าง31เด้
อืม
โดยมากมันที่ชอบจะออกน้ำกลนอยู่เดียนเรียกกันซุ่มแขวนนั่น
อืม
เขาก็ซื้อเอิ้น ดากซื้อหัวพร้อมผุนเด้ซุ่มเขาซื้อ แม่นแล้วซื้อมีเงินมัน
อืม
เอ้ยว่างหัน ซุ่มมาวัดก็จะว่า <laughs> หลวงพ่อกัน เฮ็ดเสียวเลยเว้ย
อืม เอาเบื้องต้น
41 ตัวเดียวเนาะ
เออ เบื้องต้นครับ FC ครับผม
อืม
เดี๋ยวจะมีต่องวดโค้งสุดท้าย
คงก็ถ่ายอยู่
ครับผม
นั่น
ครั้งแรกเอาสามตัวบนไปก่อน
ยายนั่นมาเอา
สามตัวบนสองตัวล่าง
ยายนั่นมาเอาแต่โดนแต่เช้านี่
อืมครับ โอ้ ถือกันทั่วประเทศคนละจักหมื่นกว่าปัว
เอาอีหลานอยื่นจันมันได้ 80,000กว่าอยู่
โอ้
ว่าอยู่ระยองมันก็ได้ 3-4 หมื่น
อืม
ก็ซื้อว่าหลาย
เออ
โอ้เด็กของครูนึงเนาะ
เอาเลขบ่หลาย
แปลว่าได้แต่31นี่เลย
<laughs> เขาได้สะ
โอ้
ไอ้เขาโทรมาว่าอั่นปู่ได้หลายปานใดนะ
อ่า
เอาได้ยังไงกูซื้อ41 มันออก31มัน
อ่า <laughs> อ่า
เออ
ได้จังไหนเตี้ย
FC บอกว่าให้กูซื้อเดี๋ยวกูให้สลอซื้อๆ
เออ เออบอกว่าให้ซื้อปานใดยังไปซื้ออยู่
อืม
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 เออ
จนไป ออกเลขเขาอีดีเลยนี่
เออนั่นแหล้ว
เลขเจ้าของไอ้ว่าน บ้านมันบ่ไปไสดอกไอ้
เออ
คันบ่41ก็บอกเขาเจ้าดีว่าคันนั่นก็ซื้อ41ซื้อ31แล้วก็ ซื้อ51แน่เด้อว่าซั่นดอกบอกเขาเจ้า
เออ อืม
ออก
อืม
ขึ้นลง
อืม
บอกเขาเจ้า
เออ
โอ้กูเสียมึงแล้วอั่น
อ๋อ
เออ
เห็นว่า
บ่ เป็นตาเป็นนั่นตัวนี้
เออ งวดนี้ชุดเต็ม
อ่ะชุดเต็ม
เอา
ชุดเต็ม
ชุดเต็มแต่ว่าตัดออกแล้วมันก็สิมีอยู่แค่สามตัวหางเดียว
อ่า อ่า
อันนี้ให้เบิ้งชุดเต็มก่อนครับ
แม่น
FC ครับผม
ต่องวดอันเลข
เอาชุดเต็มมาเบิ่งโลด
ครับผม
เบิ้ลเลขเป่ากับ 889900
เออ ครับผม
ก็บ่ยาก
ครับ เบิ้ลมากพี่น้อง
เออ เอา
ล่างก็44
ครับ
อืม
มีเบิ้ลฮอดบนฮอดล่าง
อ่า ตามสูตรเนาะ
ครับตามสูตรเพิ่น เอา
เออ
ปู
เลือนพะยังไหวกันนะว่า
เออ โอ
เลือน้ร้อยหนึ่ง
ยเออ
เอาตั้งแต่ท่านหลายก็ดีทุกคน
เออ
เอา
จังไดจังว่า
ตัดออกมาแล้วให้สามตัวหางเดียวแล้วก็สองตัว
อ่า
นะครับได้ FC ครับผมสองตัวนี้ยังคงที่1424 44แต่ว่าสามตัวคือ890เม็ดเดียวครับ
อ่า
เพราะว่าเลขอยู่ในหันแมนตัวเดียวบัด
อ่า
เออ
อืม อ่า
ไอ้ โอ้ยงวดว่างหันก็คำนวณก็บ่ได้หลายตัว
อืม เออ แมนครับ
ก็ให้ยายไหวเบิ่งอยู่
เออ โศกโศกมันมานับลำด้วยครับผม
เวลาครับผมเนาะ
อืม
ตาม
ต่องวดกับ
ชุดต่องวด
จุดตรง
เดี๋ยวก็ตามโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ FC ครับผม
เดี๋ยวโค้งสุดท้าย